ช่องพาปุวิหมูค่ากินีกูแกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดู
มาควรหลงขึ้นใส่
พวกแม่นะคะนี่ ต้มเห็ดโอ้โห
ต้มเห็ด
เห็ดมากเลยทุกคนนี่ พวกเราแวนน้ำมันนี่อังเขาเลยน้ำมันนี่อังเขาเลย
อร่อยอร่อยนะ
ฮะ
เวพ่อเวพ่อ
ฮะ
เวพ่อ
เวพ่อคือทะเลจะซื้อกันไป
แผลก็เลยก็แผล
อ๋อเวอ๋อ คุยอังโบ
แผลแผลคือแบบเหรอ
อังคือ
นี่
ลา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 
คือพริกแร่
พวกเราไปไหนคือไม่อย่างนี้เลย
ไก่เตเต อุ้ยทุกคนอันนี้คือเห็ดที่พวกเราแหวนะคะ หามานะคะโอ้หามาจากที่เอแหวแหวข้อนี้แถวแถว
ไล่ห้วยไล่ห้วย
รู้เข้าไป อ๋อป่าห้วยป่าห้วยนะครับมีก็ตอนนี้กำลังจะต้มทำแกงนะคะนี่ฝีมือพวกเราแหวเลย นี่นะคะ มาดูพวกเราแหวทำกินกันเถอะนี่อันนี้จะมาต้มเห็ดนะโอ้ทำไมมันแบบ
กับพิโลเงี้ยพิโล
ทำกินกับพื้นโลงนะคะ ทุกคนเป็นหม้อใหญ่เลยนะเนี่ย นั่นเลย
นี่ก็นี่นี่
หนุ่ยเบเย่อีอ่ะ
แล้วนะ
ก็นี่มันไม่ล่าเพราะว่า
อ่ะมันไม่ลาแล้วผมประเด็นเนี่ยไง
เอ๊ะไม่ล่าหรือ
เออจะมาเวลา
ไม่ล้างนะไม่ล้างนะไม่ใช่นะไม่เอา
โยโยโย เอาพ่อเอาพ่อไอค่ะลง
เนาะเวลาเขาที่บ้านอยู่
แย่บางโยนะคะ หรือว่า เอ่อต้นขมิ้นใช่ไหมต้นต้นอ่อนของขมิ้นใช่เป็น
เออจะปวดแขนละ
เป็นยอดของต้นอ่อนขมิ้นนะคะ ก็จะใส่ลงไปนี่นะคะพวกเราแบบให้แอปเปิลเป็นคนใส่เห็ดลงไปนะคะนี่
เออเลยค่ะ เออเนาะ เออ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 
อือหือ
นอนนอนพี่น้องนะพี่น้องเออนอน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 โยโยโย
เนี่ยเอาขึ้นมาค่ะพี่นะขึ้นมาค่ะพี่นะเออแล้วลืมนะกะละมาป่ะเนาะ
เอาดิใส่กาแฟ พ่อ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ ที่หน้าบ้านยายปอนะคะ ตรงข้ามบ้านของพี่หลงนะคะ ก็รอ น้องเห็ดน้องเห็ด <laughs> รอเห็ดสุกนะคะ นี่ อันนี้ฝนโปรยลงมาอยู่นะ ใครเห็นเม็ดฝนบ้างคะเนี่ย อืม
อ่ะคุยอ่ะ
รอวนไปค่ะ ก็บ้านไอปอจะเป็นดินแดงนะคะ ทุกคนดินแดงก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่
ไม่ละ ให้จับวิดา
เออ
เวลาเดินต้องแต้งเวลาฝนตกก็ค่อยๆระวังนะคะสมมติว่าเราเดิน
ต้องไปใช้เอาเนี่ย
ถามไม่ใช่ไหมกัน
เร็วนี่ เราจะผลเลิศค่ะทุกคนนี่ มีมีตรงมีตรงที่น่ากลัวนะคะ คือตรงนี้เลยทุกคนนี่ เดินมาทีนี่คือถ้าถ้ารองเท้าไม่ดีนี่คือลื่นล้มได้เลยนะรอเห็ดสุกค่ะ อันนี้เดือดปุดๆแล้วด้วยโอ้โหเมื่อกี้นะน้ำมันมีนิดเดียวเองแต่ว่าตอนนี้นะคะ คือน้ำออกมาเยอะมากเลยน้ำออกมาจากเห็ดเนี่ยนะตอนแรกปอคิดว่าน้ำมีนิดเดียวมันจะพอหรออ๋อแบบนี้ค่ะนี่ผู้มีประสบการณ์นะเขาก็จะรู้นะคะว่าเวลาต้มเห็ดนะคะ
ไม่เคยได้หรอแบบนี้
ก็ต้องใส่น้ำน้อยๆนะเพราะว่าขาดทางทุย <laughs> นี่เดี๋ยวรอสุกแล้วก็จะมาชิมกันว่าฝีมือพี่หลงจะอร่อยแค่ไหนนะคะแอปปอกับผู้เราแวนนะคะเป็นเป็นลูกมือเฉยๆนะคะ
ถ้าหลายตัวหมูเลยเนาะ เรื่องเอาแบบบอก
นะคะหลังจากที่ต้มเห็ดเสร็จนะคะผู้ลงแบบปอก็ทำการคั่วเม็ดขนุนนะคะเพราะว่าผู้ลงแบบบอกว่าสู้อางซะ
มือยังเอามือหนูก็ลง
เมชิผู้ลงแบบ <laughs> เดี๋ยวปอก็จะรอกินนะคะไปนะคะ
ดาดาโดโด
แกงเห็ดนะคะนี่พร้อมกินค่ะมากินแกงเห็ดกันเถอะโอ้โหร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวมาชิมกัน
อาจารย์ไม่ไป
เดี๋ยวไป
你们让我能呗？
อร่อย
นี่ดูฮู้ล่ะไปแต่อีสานดีดีดีองเนาะอารุสุกรุกรุ
ไม่รู้อะไรมั้ง
แต่ยาเนี่ยกันเนี่ยครับพัง
โอ้โห
ทุกคนคะ
เนี่ยเอาดอกบานเลย
อร่อยมากอืมฝีมือเพื่อนลองอะปอนะคะ กับการหาเห็ดของผู้ลองแม่ อันนี้เป็น น้ำพริก
มันเนี่ยก็ไปลอง
มะเขือนะคะ
เนี่ยก็ไปเดี๋ยว
อืม
นี่เพื่อนลองแบบบอกว่าผู้เพื่อนลองเพื่อนลองบอกว่า เพื่อนลองทำเองนะพี่มะเขือ กินนะกิน
อ๋อแค่มะเขือ
อืม อร่อย เว้ยแต่พี่ลอง
โอ้ยอังเขาบอก
เพื่อลองไม่ได้จงเด้อ
อืมอันหนูสิเนี่ยแล้วในอ่านทำไม
มา
อืม อร่อยมาก น้ำ
ก็วงเราไป เอาน้ำใส่เลย
คนคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะก็
ว่าตัวชอบปัดทุ่นอ่ะ
มาดูพุ่งลองแวคั่วต่อนะคะก็ยังคั่วไม่เสร็จนะคะก็คือเมื่อกี้พักเบรกไปเนาะอันนี้ก็มา ดูเม็ดขนุนคั่วจะบอกว่า ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินเลยนะเม็ดขนุนคั่วเนี่ยเคยกินแต่เม็ดขนุนต้มนะคะอันนี้จะมาลองชิมรสชาติกันว่ามันจะเป็นอย่างไร บะอุ่ยชี้พุ่งลองแว
อืม
บะอุ่ยชี้
นี่เนี่ย
เออ
โลเนี่ยเบ๊เบ๊บ้าละ
แล้ว我就对着你刀。
กินแล้วโจดีด้วย
อ้าวอ้างอ้าง ไม่อะ
ไม่ไม่ไม่ที่พี่เราไป
กูแท้ค่ะเดี๋ยวรอมันไปค่ะทุกคนมากินเม็ดขนุนคั่วกันเถอะค่ะนี่
ของคิดของคิดข้าง มันมีไผ่เลี้ยง
โอ้สุกแล้วนะ เป่าเป่าเป่า
เธอก็มาคว้าไปผัดเธอ ไม่เลย
นี่เลยใครเคยกินแบบนี้บ้าง
คว้าวันนั้นใช่ไหม ที่แม่งานเถอะ
อืม
เอาเลยเพื่อนกันช่วยกันเซ่
อร่อยเนี่ย อืมมัน
จ้าเอ้บอกกัน
รสชาติมัน
อร่อยอร่อยนะ
รสชาติมันดีกว่าต้มอีก
มึงแบบไม่รีบกันอย่าอะไรมึง
ไม่รู้
แต่ก็อยากก็เนี่ย
อีกคำอีกคำก่อน
มึงไม่รีบกันอย่ามันแอบทำ
ลาจากกันไปนะคะ นี่
กูอยากเออ
พุ่งลองแวนนี่สายกินแบบปอเลยนะคะกินทุกอย่างที่มี นี่ เดี๋ยวมากัดเนื้อข้างในเป็นยังไง
อืม
ก็คือคุณไปทั้งลูกมันมันเป็นแบบนี้เนาะ
เพื่อนเดียว
อืม เฮ้ยมั้ง
มึงมาไปกะฟังนะสิ
อืม หอมนะคะ พอคั่วไม่ขนุนอะ นี่ หอมเป็นแบบนี้ อร่อย
มาเสียก็ไม่ไม่รู้ถึงเมาเมาเสียงก็แล้ว
ค่ะทุกคนคะปอก็
ข้าจะเข้า
จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค้างค้าง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพวกเราไปพวกเราไป บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ